าก ในกรณีพื้นเป็นทรายหรือหินอาจไม่ต้องทำฐานก็ได้ หรือจะทำฐานคอนกรีตบนดิน ฐานที่ทำจากก้อนหิน ก่อด้วยคอนกรีตก็ได้ แต่ถ้าพื้นเป็นดินเหนียวจะต้องทำฐานคอนกรีตที่แข็งแรง เพราะพื้นดินเหนียวจะขยายตัวมากเมื่อเปียก และหดตัวมากเมื่อแห้ง จะทำให้ฐานไม่อยู่ตัว
การ ทดสอบว่าดินที่เรามีอยู่นี้ว่าจะเอามาทำเป็นบ้านได้ไหม ก็มีหลายวิธีในการทดสอบ วิธีง่ายๆก็คือเอาดินที่เรามีอยู่เนี่ยมาผสมน้ำแล้วก็นวดในมือ แล้วก็ปั้นเป็นเส้นขนาดเท่ากับนิ้วมือ ยาวเท่ากับนิ้วมือกว้างเท่ากับนิ้วมือ แล้วก็จับปลายข้างหนึ่งหย่อนลง ถ้าปรากฏว่า เส้นดินนี้ขาดร่วงลงพื้นแล้วก็แตกกระจายไปเลยนี่ใช้ไม่ได้ แสดงว่าทรายเยอะเกินไป ถ้าถ้าเส้น ดิน ร่วงแต่ไม่แตกกระจายก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งง่ายๆก็คือเอามือที่เปื้อนดินน่ะ จุ่มลงไปในน้ำห้ามแกว่ง ห้ามถู แล้วก็ยกขึ้นเลย ถ้าปรากฏว่ามือสะอาดเลยเนี่ยแสดงว่าใช้ไม่ได้ เพราะมีทรายเยอะเกินไป แต่ถ้า มีดินติดอยู่ที่มือบ้างก็ถือว่า ใช้ได้ แต่ถ้าเราต้องไปล้างมือเป็นเวลานาน แสดงว่ามีดินเหนียวเยอะเกินไป ถ้าจะใช้ก็ต้องเพิ่มแกลบหรือทรายมากขึ้น โดยเฉพาะทรายจำนวนมากขึ้น
จากนั้นนำดินที่ผสมเสร็จแล้ว ปั้นเป็นงูกลมแบนๆ อุดตามช่องว่างระหว่างหินให้เต็ม ให้หน้าฐานที่จะก่ออิฐมีขนาดใหญ่กว่าอิฐพอสมควร เพื่อการรับน้ำหนักของผนัง บริเวณพื้นผิวทำให้ไม่เรียบโดยเอานิ้วเจาะลงไป เป็นการเพิ่มหน้าสัมผัสดิน เพิ่มแรงเสียดทานกับก้อนอิฐที่จะนำมาก่อ ส่วนที่ความสูงต่างกันควรก่อเป็นเหลี่ยมไว้รองรับอิฐ การทำอิฐ เหยียบดินที่มีส่วนผสมของดินและแกลบ ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดด้านในของแม่แบบ เพื่อที่จะถอดแบบได้โดยง่าย จากนั้นเทดินที่เหยียบแล้วลงในแม่แบบ โดยเริ่มจากอัดดินเข้ามุมก่อน
Beautiful. Look at that.
การก่อผนังให้ติดตั้งวงกบประตูก่อนในบริเวณที่ต้องการ แล้วเริ่มผสมดินสำหรับก่อผนัง คล้ายกับดินทำอิฐ แต่ให้เหลวกว่าเพื่อง่ายแก่การก่อ ดินที่นำมาก่อไม่ควรหนาจนเกินไปจะได้แห้งเร็วและแข็งแรง ก่ออิฐตามแนวนอนสลับกันเพื่อความแข็งแรง เมื่อได้ระดับที่ต้องการเป็นช่องหน้าต่าง วางวงกบหน้าต่างใช้ไม้ค้ำไว้ ก่ออิฐไปรอบๆ ทั้งนี้วงกบหน้าต่างสามารถทำเองก็ได้ หรือซื้อมาก็ได้ หรือจะเว้นช่องประตูหน้าต่างไว้แล้วมาใส่ที่หลังก็ได้ การก่อสามารถตัดอิฐเป็นขนาดที่พอเหมาะกับช่องที่ว่างอยู่ได้ ส่วนการทำช่องบนผนัง ก็ทำได้โดยการวางอิฐด้านแคบ หรือใช้ฟางคลุกดินปั้นติดบนผนังได้เลย
โครงหลังคาบ้านดินแบบก่อด้วยอิฐเนี่ยจะเป็นการผนังรับน้ำหนัก ก็คือจะใช้ผนังในการเฉลี่ยรับน้ำหนักของหลังคา ซึ่งเป็นระบบที่ต่างจากการใช้เสารับน้ำหนักของบ้านทั่วๆไป
พาดคานไม้บนผนัง ปรับผิวผนังให้วางได้พอดี แล้วใช้ฟางผสมดินพาดยึดคานกับผนัง ตั้งโครงสร้างหลังคาบนคานตามแบบ ไม้ชายคาที่พาดลงมาใช้ฟางผสมดิน ยึดและรองให้ติดกับผนังหรือคานนอน ชายคาควรยื่นออกมากันฝนสาดผนังได้ นำไม้ไผ่ซีกมามัดติดโครงหลังคา วางเป็นขอบชายคา จากนั้นก็มุงหลังคาหญ้า หรือจะใช้กระเบื้องสังกะสีอะไรก็ได้ ใช้ตอกหรือลวดมัด วิธีดูหลังคาหญ้าว่าด้านไหนอยู่ใน ด้านไหนอยู่นอก ด้านที่เอาเข้าด้านในจะสั้นกว่า ด้านที่ออกด้านนอกจะเป็นปลายแหลม ยอดหลังคาให้พับแล้ววางค่อมใช้ไม้ไผ่หนีบมัดติดกับโครงหลังคา แนวชายคาทำร่องน้ำเป็นแนวรอบบ้านกันน้ำไปถึงผนัง
หลังจากก่อเสร็จก็จะเป็นการฉาบบ้าน ซึ่งการฉาบบ้านดินก็จะใช้วัสดุอันเดียวกัน ก็คือส่วนผสมอันเดียวกับที่เราทำทำอิฐหรือที่เราก่อ แต่เพียงแต่ทำให้เหลวนิดหนึ่งแล้วก็ฉาบเหมือนกับฉาบบ้านทั่วๆไป ส่วนมากก็ใช้มือฉาบจากข้างล่างขึ้นบนหรือบนลงล่างก็ได้ แต่ถ้าอยากให้เรียบเนี่ยอาจจะใช้น้ำใช้มือจุ่มน้ำแล้วลูบๆนิดหน่อย หรือจะใช้ถ้าไม่อยากใช้น้ำเลยก็ใช้ขวดหรือใช้พลาสติกถูๆหน่อยก็ได้ ก็จะเรียบสวยมาก
Um, show the the foundation, so it's not all covered. Um, and also, if it's, I think if it's connected to the
คือเขาเขาบอกว่า
to the ground, then the termites can get in from the from the bottom
ไอ้ดิน ดินเนี่ยมัน ไม่ควรจะติด ไปที่ ที่
Inside the wall.
ที่พื้นเพราะว่า
So the purpose of having that was, was to
ถ้า เกิดว่าปลวกมันมีโอกาสที่จะขุดขึ้นไปได้แล้วมันจะมองไม่เห็นก็คือว่า
have a barrier from, from the ground so the termites couldn't get in.
ต้อง เอา ต้องทำให้มันเห็นฐานรากแบบนี้ก็คือได้เห็นปลวก จะได้ตักออกไปได้
การทำสีมีส่วนผสมสามอย่างคือ หนึ่ง ดินสีที่ต้องการ สอง ทราย และ สาม กาวหรือแป้งมัน
So the dry.
การเตรียมดินสีควรแช่น้ำและร่อนดินสีเตรียมไว้ก่อน ทรายควรร่อนให้ละเอียด แป้งมันอัตราส่วนแป้งหนึ่งกิโลต่อน้ำสิบสามลิตร เตรียมโดยต้มน้ำสิบสองลิตรให้เดือด แล้วผสมแป้งมันหนึ่งกิโลกรัม กับน้ำเย็นหนึ่งลิตร ให้ละลายดีแล้วเทลงในน้ำเดือด คนจนใสก็ใช้ได้ จากนั้นผสมกันโดยใช้ดินสีหนึ่งส่วน ทราย สามถึงสี่ ส่วน แป้งมันใส่ให้เหลวหรือข้นก็ได้ตามต้องการ ถ้าชอบสีทรายจะผสมทรายกับแป้งมันทาเป็นสีเลยก็ได้ โดยไม่ต้องผสมดินสีเลย ขั้นตอนสุดท้ายคือการเทพื้น บริเวณที่จะทำเป็นเตียงถมดินจนได้ระดับที่ต้องการก่อน แล้วอัดให้แน่น เทหิน เกลี่ย แล้วอัดให้แน่น ไม่จำเป็นต้องหนามาก เททรายทำแบบเดียวกับเทหิน ฉาบด้วยดินผสมแกลบ ใช้เกลียงทำให้ผิวเรียบ ที่ต้องทำเป็นชั้นๆ ก็เพื่อระบายอากาศ ผ่านช่องหินกับทรายหากใช้ดินฉาบอย่างเดียวจะระบายอากาศยาก เพราะดินเหนียวมีความหนาแน่นสูง คราวนี้ลองมาดูการทำบ้านดินอีกวิธีหนึ่ง ที่เรียบง่ายไม่ต่างจากวิธีแรกนัก คือเทคนิคโครงไม้ ซึ่งเราจะนำเสนอเฉพาะขั้นตอนที่แตกต่างกันกับวิธีการสร้างด้วยอิฐดินดิบ เรามีการสร้างห้องน้ำเป็นตัวอย่างค่ะ
เริ่มจากการเตรียมพื้นที่ที่จะวางฐานทำให้พื้นเรียบ ปรับพื้นให้เรียบก่อน ซึ่งอาจจะใช้น้ำราด เพื่อให้ดินแน่นขึ้น ในคราวนี้จะเป็นการก่อสร้างที่ใช้เสาเป็นตัวรับน้ำหนัก
การเทพื้นปูน วางอิฐเป็นแนวสี่เหลี่ยมผืนผ้า ผสมปูนในพื้นที่ที่ต้องการให้เป็นพื้น หลังจากนั้นเกลี่ยให้เต็มพื้นที่ ตั้งอิฐสำหรับทำแนวฐานผนังและเสา ตั้งเสาไม้ไผ่เป็นแนวรอบๆ และเสาที่จะติดตั้งประตู เทปูนลงในแบบที่ใช้อิฐตั้งไว้ แล้วรอให้แห้ง จากนั้นหันมาเตรียมโครงไม้ไผ่ นำไผ่ซี่มาขัดเป็นชั้นๆรอบๆ เป็นตารางโปร่งทั่วผนัง เว้นระยะระหว่างชั้นพอประมาณ ใช้ลวดหรือตอกมัด โดยเว้นช่องประตูไว้ ส่วนเสารับหลังคาให้ขุดหลุมลึกพอประมาณทั้งสี่มุม ข้างเสาไม้ไผ่ เพื่อตั้งรับเสาหลังคา ส่วนการโปะดินนั้นสามารถใช้ดินแถวๆนั้นขุดแล้วคลุกตรงนั้นเลย ใช้ฟางเป็นเส้นใยคลุกดิน มาพับกลางพาดลงไปที่โครงไม้ไผ่แต่ละชั้น พันฟางรอบเสาไม้โครงหลังคากับเสาไม้ไผ่ เพื่อยึดเข้าไว้ด้วยกัน ส่วนที่จะทำช่องหน้าต่างเว้นช่องว่างไว้ จากนั้นฉาบด้วยดินผสมแกลบ
ถึงเวลาแล้วที่มนุษย์เราจะต้องกลับมาคิดถึงภูมิปัญญาอันเก่าแก่ ของโลกที่ได้รับการพิสูจน์มา ยาวนานว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็ถึงเวลาแล้วที่มนุษย์เราต้องกลับมาต่อยอดจากภูมิปัญญา ของคนโบราณเพื่อที่จะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น แล้วเราจะมีเวลาว่างมากขึ้น บ้านดินเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการมีชีวิตที่ง่ายขึ้นและคนที่ต้องการที่จะมีอิสรภาพในชีวิตมากขึ้น เพื่อที่จะได้มีความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่เรื่องของการแข่งขันไม่ใช่เรื่องของการแข่งแย่งช่วงชิงจนไม่มีเวลาได้อยู่กับตัวเอง
ไกลสุดตา กว้าง ไม่ควรให้ข้อต่อท่ออยู่ในดิน สร้างสรรค์ กันในบ้านดิน เธอฉัน ในอ้อมกอดของแผ่นดิน เกร็ดความรู้เพิ่มเติมในการสร้างบ้านดิน การวางท่อประปาและหัวก๊อกน้ำในระบบน้ำเข้าบ้าน ทำได้ทั้งขณะก่อสร้างหรือหลังก่อสร้าง ขณะยังไม่แห้งสนิทสามารถใช้ไม้เจาะได้เลย ถ้าแห้งแล้วอาจใช้สว่านเจาะ และไม่ควรให้ข้อต่อท่ออยู่ในดิน เพื่อเลี่ยงปัญหาน้ำรั่วและไม่เห็น อีกทั้งง่ายต่อการดูแลรักษา และยังช่วยไม่ให้ผนังชื้นด้วย ส่วนระบบไฟ คล้ายระบบน้ำ แต่ทั้งหมดสามารถอยู่ในดินได้ จะทำที่หลังหรือระหว่างก่อสร้างก็ได้ การใส่วงกบประตูหน้าต่างที่หลัง ขณะก่อสร้างเว้นช่องว่างไว้สำหรับประตูหน้าต่าง แต่งขอบช่องที่จะวางวงกบให้พอดี วางวงกบ ใช้ดินผสมแกลบเป็นตัวยึด อุดตามช่องว่างระหว่างดินกับวงกบ การทำเสาดิน เนื่องจากบ้านตัวอย่างเป็นบ้านใต้ถุนสูง ก่อสร้างมาระยะเวลาหนึ่งแล้ว ไม้เสาเริ่มผุ จึงใช้ทำเสาดินทับบนเสาไม้เดิม เพื่อให้ดินรับน้ำหนักแทน สิ่งที่ได้ต่อมาก็คือ นอกจากจะแข็งแรงขึ้นแล้ว บ้านก็มีฐานที่แน่น แข็งแรงกว่าเดิม ไม่ไหวเหมือนเสาไม้แบบเดิม โดยก่อก้อนอิฐในเสาจนถึงระดับที่ต้องการ เชื่อมไม้กับอิฐด้วยฟางผสมดิน พันเสาไม้แล้วฉาบดินทับ การทำที่นั่งระหว่างเสา ทำได้ง่ายๆ โดยก่ออิฐเป็นแนวระหว่างเสา ความสูงตามต้องการที่สามารถนั่งได้ ถมดินด้านใน ฉาบปิดหน้าดินที่จะเป็นที่นั่ง บ้านดิน จุดเชื่อมโยงศรัทธาที่หล่นหายไปกับกาลเวลา และคุณค่าแห่งภูมิปัญญาจากอดีตสู่ปัจจุบัน สู่ศรัทธาแห่งชีวิตและวิถี เพื่อหัวใจคุณจะสัมผัสถึงกันและกัน และสัมผัสถึงธรรมชาติอีกครั้ง
ปกติไอ้ผมว่าไอ้ไอ้ตัวสารคดีตัวเนี้ยครับเขาทำเนี่ยเพราะว่าเน้นเอาแบบง่ายๆเลยเพราะวิธีเขาเนี่ยจะจะแบบคือจะไม่ได้เขาเรียกอะไร จะไม่ได้ใช้วิธีแบบปราณีตมากเอาแบบให้มันเสร็จให้มันง่ายสำหรับคนที่ไม่มีทักษะในการสร้างบ้าน ทีนี้ทีนี้อ่าผมจะมีรูปอีกส่วนหนึ่งแต่ว่าอย่าต้องมีมีประมาณครับดูกันเล็กหน่อย เป็นรูปบ้านดินที่มันที่เขาทำกันมาครับ ให้เห็นขึ้น
แม่ฟัง
นะครับ แข็งเล็กเลย ซึ่งมันจะมีตั้งแต่สร้างหลังเล็กๆครับ